ที่พี่ช้าง คุยมาพูดมาในรายการละเอียดจิ๊บอันนี้เราพูดตามที่เขาข้อเสนอเขา
นี่ข้อเสนอนี่เป็นของ BRN นะครับ
บอกคือผมพูดแทนคนไทยเลยว่าเรารับไม่ได้นี่ก็หาว่าคำสองคำว่านักล่าอาณานิคมประเทศไทยไม่เคยล่าอาณานิคมของใครนะครับคุณช้างพี่ช้างไม่เคยนะครับ
ก็และอย่างหนึ่งนะครับอยากจะเรียนข้อสังเกตกับการเจรจานะครับว่า เขาไม่ได้พูดว่าเป็นจังหวัดปัตตานีนะครับ เขาไม่ได้พูดเลยว่าปัตตานีนี่เป็นประเทศเป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ เขาเป็นไปบอกนะครับเป็น นะครับอิสลามมาลายูนะครับเป็นอิสลามมาลายูไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยนะครับไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ยังโยงไปถึงสิ่งที่เรียกว่า ความผิด และความเชื่อที่อย่างผิด หมายความว่าตัวเองนั้นขอปกครองตัวเองความเชื่อที่ผิดแล้วก็บอกว่าการเจรจาที่เกิดภาคใต้ที่จะสงบได้ ถ้าไม่ได้ทำอย่างนี้ก็คือ7ข้อเสนอนี้5ข้อแรก ก็เหมือนกับ5ข้อที่เสนอข้อแรกนั้นก็คือใน1 7ข้อนี้ก็มีคือการถอนกำลังทหารตำรวจออกจากพื้นที่ทั้งหมด นั่นก็คือการที่บอกว่านี่คือไม่ใช่รัฐของไทยไม่ใช่1ใน77จังหวัดที่มีอยู่ในประเทศไทย นั่นคืออิสลามมาลายูปัตตานีไม่ใช่ปัตตานีนะครับปาตานี ปาตานีคือจังหวัดที่ตั้งขึ้นใหม่เป็นประเทศใหม่เป็นรัฐใหม่ไม่ได้เป็นจังหวัดในประเทศไทยนะครับ งั้นจะถามว่า BRN นี่เป็นใคร และคุณกำลังคุยกับคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ก็ต้องถามว่า และเรายอมรับการที่ข้อเสนอนี้จะเกิดขึ้นได้ทั้งนายกต้องลงนามต้องประกาศเป็นวาระแห่งชาติต้องให้สภารับรอง และก็ต้องถอนกำลังทหารทั้งหมด ถ้ามีการฆ่าการอะไรจับกุมไม่ได้ งั้นก็คือว่าประเทศนี้พิการ พื้นที่นั้นพิการไม่มีทางดำเนินการต่อไปได้ประชาชนที่อยู่ในนั้นถ้าไม่ยอมของคนเหล่านี้ก็จะถูกฆ่าถูกทำลาย และก็ถูกข่มขู่อย่างนี้หรือ และถ้าเกิดตำรวจไทยไม่สามารถเข้าไปได้ผมก็คิดว่าประเทศนี้เมืองนี้มันก็อยู่กันยากนะครับมันกลายเป็น failed state ทันทีคือไม่มีกฎหมาย กลุ่ม BRN หรือกลุ่มของพูโลกลุ่ม RKK ก็คือผู้ก่อการร้ายก็คือโจร ก็คือฆาตกร ต้องทำรางการโดยกฎหมายข้อควบคุม ไม่ว่าคนเหล่านี้จะเป็นใคร ต้องถูกควบคุมโดยกฎหมาย ถ้าใครไม่สามารถจะใช้กฎหมายในพื้นที่ได้ก็ต้องออกไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขกฎหมายหรือทำไงก็ได้ที่จะสามารถบังคับกฎหมายได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับประชาชนเชื่อว่าตำรวจไทยเก่งมาก หนีไปไหนก็จับได้แต่ทำไมศาลจังหวัดภาคใต้จับใครไม่ได้เลย นั่นไม่ใช่ปัญหาเรื่องกฎหมายเป็นปัญหาเรื่องการใช้กฎหมายที่ใช้การเมืองมาวุ่นวายและทำให้เกิดปัญหา แล้วก็บอกว่าเราต้อง ประนีประนอมยอมกันกับคนในหมู่นี้พวกนี้ ในขณะที่เขาละเมิดกฎหมายละเมิดชีวิตทรัพย์สินของคนที่อยู่ในส่วนรวมในสังคม ต้องยอมเหรอครับผมกำลังเรียนถามท่านว่าถ้าการเจรจากับกลุ่ม BRN แล้วต้องยอมทุกอย่างพูดง่ายๆว่าต้องยอมหมดยอมให้เขาทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา แล้วหวังว่าจะไม่เกิดความเหตุร้ายไม่เกิด สิ่งที่เกิดความเสียหายมีสันติสุข ท่านก็เลยมองว่าท่านกำลังคือ คนที่ตายไปแล้ว
คือ
ท่านยอมไปแล้วคือคนตายไปแล้ว
ครับคืองี้ มาก่อนตั้งแต่ปี 47 เนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงเนี่ยก็อ้างว่าไม่รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่บ้างตำรวจอุ้มบ้างทหารไม่ให้ความเป็นธรรมบ้างข่มขืนพยายามที่จะใส่ร้าย
ผมอยากจะพูดประเด็นนี้เหมือนกันนะครับไม่มีใครพูดประเด็นนี้
ลองดิ
ประเด็นที่บอกว่าทหารเป็นคนทำ เวลายิงกันตาย มีการวางระเบิดภายในโรงเรียนทหารทำแต่งชุดเหมือนทหาร
แต่งชุด อ่า อ่า
ผมเคยถามคุณสุชินและท่านผู้ชมก็ได้ยินผมพูดว่าชุดทหารซื้อที่ไหนได้ครับ หลังกระทรวงกลาโหมก็ซื้อได้ของหลอดริมของหลอดมีทั้งหมดคนก็ใส่ได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและทุกคนยอมรับว่าการกระทำนี้ไม่ใช่ทหารก็คือกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือกลุ่มโจรเนี่ย เปิดหน้าหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาลักษณะอย่างไร มีหมายจับอย่างไรใช้ชื่ออะไร บ่งบอกไหมครับว่าเป็นทหาร มีแต่ชื่อยาวๆ นะครับชื่อยาวๆเท่านั้น นะครับแล้วเป็นภาษาเรียกว่าอะไรเป็นภาษาของเขาเอง นะครับเป็นภาษาของเขาเอง ฮุสตาร์คนนั้นคนนี้ฮุสตาร์คนนั้นคนนี้มีไหมครับ นายไพบูลย์นายไพฑูรย์นายอะไรมีไหมไม่มี แล้วยังอ้างนะครับว่าเป็นทหารทำ พอพูดเนี่ยว่าคนที่พูดเนี่ยนอกจากไม่เคยเห็นยังไม่รู้เลยว่าในพื้นที่เนี่ยคนก็เห็นแล้วคนทำคนฆ่าตัดคอทหารกลางวันแสกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คนที่นักวิชาการคนไหนที่ชอบพูดว่าทหารทำสร้างสถานการณ์หรือตำรวจทำเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นคนที่ตายไปแล้วเป็นซากศพที่พูดไม่เคยเห็นเหตุการณ์
อืม
และก็ทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นที่เขาเสียกำลังใจท่านเคยคิดไหมว่าเขารู้สึกอย่างไร
ครับ
ผมอยากจะเรียนนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยเหยียบย่ำคนตาย และหากินคนตายและก็ไม่สนใจดีๆคนตายคิดแต่เรื่องของการที่เอาประโยชน์
อืม
ฆาตกรเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่ารายการของเราเนี่ยครับจะไม่ยอมนะครับเรื่องนี้จะให้คนเหล่านี้
เราจะต้อง ปกป้องยกย่องเขา
เราต้องดูแลคนที่ปกป้องบ้านเมือง
ครับ
ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ให้กำลังใจเขา
นะครับเลิกพูดนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนทำเพราะฮุสตาร์ทั้งหลายนะที่ทำทั้งหมดนะมีหมายจับมีหน้ามีตาออกทีวีทั้งหมดอยากจะประกาศติดให้หมดทุกเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งประเทศนะครับว่าหน้าอย่างนี้อยู่ที่ไหนจับให้ได้
คืออย่างนี้พี่ช้างนิดหนึ่ง ผมไปกับท่านสุนทรไตรขวัญ ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทจักริดวงศ์พรหมเมธเป็นสวอดีตรองผู้กำกับปราบปรามสพอลือเสาะจังหวัดนราธิวาสก็มีท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกจรัมพรตุลมณีนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีพลตำรวจโทธานีทวิตศรีอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค9ซึ่งเป็นนักรบตัวจริงที่ท่านที่ผมพูดมาเนี่ยคุกคีกับปัญหาทางใต้มาตลอดต่อเนื่องและมีผู้ใหญ่บ้านกำนันซึ่งเป็นชาวพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยประมาณ 7-8 คนมาหาผมมาคุยในรายการด้วยเพราะรู้สึกออกในรายการด้วยนะครับเขาเนี่ยพร้อมช่วยเป็นแต่ถามว่า สวัสดิการเขาการดูแลจากรัฐดูแลเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรไม่ดียังไงฮะเขาเป็นคนสุ่มเสี่ยงเป็นคนอยู่กับปัญหาเผชิญกับปัญหาเป็นคนนำปัญหาว่าจะแก้อย่างไรต่างๆจะให้สงบมีวิธีการสงบเขาขออยู่อย่างเดียวก็คืออย่าให้การเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับพอการเมืองก็เกี่ยวข้องมาเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนคนรับผิดชอบทิ้งการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องก็ขาดตอน
ผมถึงบอกไงคุณสุทินไงว่าเราใช้กฎหมายครับบังคับได้ขอให้จนใช้กฎหมายอย่างเต็มที่
นะครับ ครับ
และคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
และก็ขอย้ำอีกทีนะครับ รัฐนะครับมาลายู นะครับอิสลามปาตานีไม่เคยมีในแผ่นดินไทยนะครับ
ครับ
รัฐนี้ไม่เคยมีในแผ่นดินไทยเพราะว่ากาลันตันตังกานูไซบุรีนะครับเป็นของเรานะครับเสียไปครั้งเสียดินแดนครั้งที่13เสียให้อังกฤษ นะเราเสียเกาะปีนังให้อังกฤษ ถ้าจะถามว่านักล่าอาณานิคมคืออังกฤษครับ
ครับ
ไม่ใช่สยาม
เอาละพี่ช้างครับวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณพี่ช้างเดี๋ยวยังอยู่ต่อ
นะครับ ครับ
นะครับในเบรกที่3เดี๋ยวว่าเราจะมาพูดเกี่ยวเรื่องเตือนภัยอาชญากรรมทางการท่องเที่ยวความรู้สึกการสูญเราจะสูญเสียตลาดนักท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่ซึ่งมีบริษัทต่างชาติมาตั้งคนไทยเป็นนอมินีเพื่อ ก่ออาชญากรรมเช่นข่มขู่นักท่องเที่ยวนะต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวหลอกลวงนักท่องเที่ยวจน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปร้องทุกข์ที่ DSI ให้ตรวจสอบให้เช็คตรวจสอบบริษัทต่างๆพันกว่าบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ภูเก็ตพัทยาสมุยเชียงใหม่ที่มาหลอกลวงนักท่องเที่ยวเดี๋ยวสักครู่เรามาพบกันในช่วงที่3ของรายการสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบ DSI เดินหน้าล้างบาง เชือดแชร์เถื่อนซิมเติมเงินมือถือ คุมเข้มประกันรถซุปเปอร์คาร์ สกรีนผู้เอาประกันสกัดฟอกเงิน วันศึกชิงทีวีดิจิตอลซ้ำรอย 3G เหตุระบบประมูลไม่เอื้อแข่งราคา แบ็กเตอร์อัดงบสนองนโยบายรัฐ ลุยปั้นโรงงานผลิตน้ำยาล้างไตในไทย ระวังของปลอมเกลื่อนเครือข่าย นักขายปลอมสินค้าปลอมเพียบ ตลาดบ้านมือสองโตดันธุรกิจนายหน้าบูม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อป 24 ลั่น 6 เดือนขอ 60 ล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ครับท่านผู้ชมครับมาพบกับในรายการตามหาความจริงในช่วงที่ 3 ของรายการนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมพูดมาเกี่ยวกับเรื่องเตือนภัยอาชญากรรมทางการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวได้ไปร้องทุกข์ที่ไปDSI นะครับให้ตรวจสอบบริษัทท่องเที่ยว ซึ่งเป็นบริษัทของต่างชาติมาตั้งโดยมีคนไทยเป็นนอมินี ที่ภูเก็ตพัทยาสมุยเชียงใหม่ เพื่อมีการเกิดการต้มตุ๋นหลอกลวง หรือเป็นการบังคับนักท่องเที่ยว อย่างกรณีของนักท่องเที่ยว ไปเช่าเจ็ตสกีแล้ว เสียนิดนึงโน่นละชาร์จ แพงเกินความเป็นจริงยกตัวอย่างแท็กซี่พาไปแท็กซี่เถื่อนตามสนามบินพอไปรับท่องเที่ยวบังคับเราจะต้องมา ขึ้นกับอันนี้หลอกลวงเช่นไกด์เถื่อนไกด์นี่บางคนพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นอย่างไรแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรแต่มาเป็นเพราะไกด์เถื่อนนะครับหรือซื้อของเถื่อนของปลอมลอกเลียนแบบข่มขู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเช่าเรือเจ็ตสกีต่างๆหรือแม้แต่รัสเซียล่าสุดนี่ก็คือมีคนไทยไปตบใช้ปืนตบแล้วก็ตำรวจก็สรุปว่าเป็นปืนปลอมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันพี่ช้างมองยังไงที่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกอัครราชทูตหลายสิบประเทศที่ร้องทุกข์กับผมบอกให้ไปบอกกับท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วหน่อยเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยทำไมถึงมีพวกต้มตุ๋นมีพวกหลอกลวงบังคับขู่เข็ญกันเยอะมองยังไงครับอย่างนี้
จะมองเนี่ยครับว่าเราเป็นประเทศที่นะครับเป็นประเทศที่น่าอยู่น่าเที่ยวน่าศึกษาค้นคว้า รายได้ส่วนใหญ่นะครับเราเป็นถือว่าเป็นแบบที่ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับในเรื่องของ การท่องเที่ยว เพราะเรามีสามารถเที่ยวได้ตลอดทุกภูมิภาค ผมคิดว่าอย่างที่คุณสุทินบอกนะครับว่าเราต้องเอาใจใส่กันพอสมควรเป็นการบูรณาการทุกหน่วยงาน
ครับ
อย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์ดูกันที่คุณ